อ่ะกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามีเหรียญสตางค์รูนะครับที่จะมาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับซึ่งสามารถดูแค่ปีดูแค่พศแล้วก็ส่งขายเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าละกัน ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับเป็นรูปนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า จะมีคำว่าสยามรัฐแล้วก็หนึ่งสตางค์นะครับผมโดยนะครับตรงกลางเนี่ยจะไม่มีอ่าเรียกว่าเนื้อจะไม่เต็มหรือเป็นรูๆแบบนี้นะครับ ในภาษาวงการนักสะสมเนี่ยเขาจึงเรียกกันว่าเหรียญสตางค์รูนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของเนื้อทองแดงนะครับ ก็คือเหรียญสตางค์รูเนี่ยถูกผลิตด้วยกันหลายเนื้อนะครับหลายชนิดหลายราคาด้วยกันนะครับแต่ แต่เราจะไม่พูดถึงนะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญแค่สตางค์รูนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบขอบเรียบนะครับเพื่อน เอฟ ซี เหมือนกันเลย ทั้งสองเหรียญนี้เพียงแค่ เพียงแค่อ่ามันมีสภาพที่ ไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือสภาพที่พอสวยอันนี้คือสภาพผ่านการใช้หนัก นะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับรับซื้อเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับแต่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะต้องมีเหรียญที่พศที่ผมบอก นั่นก็คือนะครับ ดูตรงนี้นะครับถ้าเป็นปีรศ หนึ่งสามสองนะครับขอแค่หนึ่งสามสองตรงนี้นะครับ ข้อความเล็กๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าแต่ของผมเนี่ยจะเป็นปีพศนะครับสองสี่สามสอง สองสี่เจ็ดสองนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มีรศนะครับหนึ่งสามสองนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยดูแค่พศพอนะครับหนึ่งสามสอง หนึ่งสตางค์รู นะครับ ในเหรียญนี้ก็จะเป็นนะครับนี่ บางเหรียญก็จะมีข้อความแค่หนึ่งสองแปดนะครับอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหนึ่งสามสองเมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีมูลค่านั่นเอง เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเหรียญที่เป็นรศหนึ่งสามสองเนี่ย มันเป็นเหรียญที่ถูกเรียกว่าเหรียญทดลองหรือเรียกว่าเหรียญบล็อก นะครับบล็อกทดลองบล็อกลองพิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับทำให้มันหาได้ยากแล้วก็มีราคาในตลาดนักสะสมนั่นเอง นะครับ ดูกันง่ายๆนะครับดูกันแค่รอสอนะครับ ถ้าเป็นรอสอหนึ่งสามสองนะครับผมรับซื้อให้แทบทุกสภาพเลยถ้าสภาพเนี่ยเรียกว่า เรียกว่าสภาพพอสวยแบบนี้นะครับราคาเป็นหมื่นเลยนะครับสภาพพอสวยแบบนี้ราคาเป็นหมื่นแต่ถ้าสภาพอย่างนี้ราคาต่ำกว่าหมื่นแน่นอนนะครับเราก็ต้องดูกันที่สภาพความสวยความคมชัดของเหรียญด้วย สวยๆแบบนี้ ได้แน่นอนหนึ่งสามสองนะครับขอให้ดูคลิปของผมให้ดีๆนะครับถ้ามีรอสอหนึ่งสามสองติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อผมเข้ามาที่ YouTube ผมได้เลยนะครับ คอมเมนต์เลยนะครับ ว่ามีเหรียญรอสอหนึ่งสามสองนะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้เลย เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปให้นะครับ เฉพาะคนที่มีเหรียญจริงๆนะครับ จะได้อ่าไม่ต้องเสียเวลาในการติดต่อนะครับ ประมาณนั้นเลย โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!